จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อมาม่าเผ็ดจับมือ tag team รวมตัวกับโค้กเผ็ดฮะโค้กเผ็ดเนี่ยนะ อะไรวะโค้กเผ็ด <laughs> มันคืออะไรเรามาดูกันครับ
555INFINITY
ฮะงงไหมมาม่าเผ็ดปกติครับแต่โค้กเผ็ดเนี่ยไม่เคยได้ยินมาก่อนครับเรื่องของเรื่องคืออยู่มาวันหนึ่งนะครับผมไปเดินตลาดครับด็อกแดกด็อกแดกแล้วก็ไปสะดุดก้อนหินล้มปึ๊กเอ้าไปเจอเจ้าตัวนี้ครับวางอยู่ด้านข้างครับเป็นโค้กเผ็ดแพ็คคู่กับมาม่าเผ็ดครับณเวทีนั้นก็ฉุกคิดจิ้งขึ้นมาทันทีต้องเอามารีวิวให้เพื่อนๆดูครับมาทดลองกินดูมันเป็นอะไรยังไงกันแน่ครับแล้วก็มาอยู่ตรงนี้แล้วครับไม่ผมเพิ่งค้นพบฮะเขาเขียนว่า exclusively at 7-Eleven ครับคือมีเฉพาะเซเว่นนะพูดง่ายๆแต่ว่าไม่ใช่ครับผมซื้อข้างนอกนะในเซเว่นนี้ผมก็ไม่เคยเห็นหรือเพราะไม่รู้ว่าผมอยู่อำเภอแบบค่อนข้างไกลจากเมืองหน่อยไม่ใช่ในกรุงเทพหรือว่าในเมืองใหญ่อาจจะไม่มีไม่รู้ยังไงเลยนะครับแต่ที่จะรู้แน่ๆกันในวันนี้คือเราจะได้มาลองกินครับดูรสชาติว่าเป็นยังไงนะครับอันดับแรกเรามาดูใกล้ๆก่อนครับว่าตัวผลิตภัณฑ์ว่ามีอะไรบ้างเป็นยังไงบ้างเขาให้ข้อมูลอะไรบ้างนะครับมาอันดับแรกตรงนี้เลยครับเขาบอกว่าเป็น Limited Halloween Edition ครับนั่นแปลว่าน่าจะมีจำกัดนะอาจจะไม่ได้หาได้ตลอดเวลานะครับและนี่ครับ Exclusive at 7-Eleven ครับแต่อย่างที่บอกผมไม่ได้เจอ 7 ครับเจอที่ตลาดครับ <laughs> มานะครับนี่ครับเป็น combo pack ครับใน1แพ็คนะครับมีนี่ครับ Ghost Pepper Cola Flavor Drink และ Spicy Chicken Black Noodle นะครับก็คือมาม่าเผ็ดปกติที่เรากินนั่นแหละแต่ว่ามีโคลารสเผ็ดนี่แหละอันนี้น่าสนใจมากครับมันจะเป็นยังไงครับโคลารสเผ็ดน่าฉงนสงสัยมากเลยเนาะแล้วก็ด้านข้างนี้ครับอย่างที่บอกนะครับ1ล้านสโควิลครับคือความเผ็ดของมาม่าตัวนี้ครับมันไม่ใช่เรื่องใหม่อะไรละใครๆก็รู้จักกันอยู่แล้วนะครับเจ้ามาม่าเผ็ดตัวนี้แล้วก็ด้านหลังนะครับก็จะมีข้อมูลโภชนาอะไรต่างๆอันนี้อยู่นะครับจะอ้วนไม่อ้วนอะไรตรงนี้ดูได้นะครับแต่ว่ามันเป็นภาษาค่อนข้างยากหน่อยถ้าจะเป็นภาษามาเลยนะงั้นเดี๋ยวเอาเฉพาะตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับด้านซ้ายนี่คือโค้กด้านขวานี่คือมาม่าเผ็ดนะครับเอาเฉพาะตัว พลังงานก็ได้ครับโค้กนี่นะครับต่อ1กระป๋องนะครับหรือว่า325มิลลิลิตรครับให้พลังงานอยู่ที่130กิโลแคลอรี่ครับดูตัวนี้นะข้อมูลนี้ตัวซ้ายนี่คือต่อ100มิลลิลิตรครับให้40ครับอันนี้คือ325ก็จะเป็น130กิโลแคลอรี่นะครับส่วนมาม่าเผ็ดของเราครับอยู่ที่ต่อเสิร์ฟนี่ครับเป็น336กิโลแคลอรี่ครับ336บวก130ครับเป็น466กิโลแคลอรี่ครับนี่ครับแพ็คคู่นี้ครับถ้าเพื่อนๆกินไปปุ๊บเพื่อนๆจะได้พลังงานไปทั้งหมด466กิโลแคลอรี่ครับหนึ่งมื้อเต็มๆอิ่มสบายท้องครับสบายหรือเปล่าเผ็ดขนาดนี้ไม่น่าจะเนาะมาถ้าพร้อมแล้วเรามาแกะดูข้างในแล้วทดลองกินกันดูเลยมาครับสัมผัสแรกครับมาดูกันครับโอ้เรียกสัมผัสเนี่ยมันเป็นของกินเนาะอ๋อนี่มันเป็นเปิดอย่างนี้ครับแล้วก็หยิบออกมาโอ้นึกว่ายกมาได้ทั้งแผงเลย นี่ครับด้านซ้ายนี่คือมาม่าเผ็ดที่เราคุ้นเคยครับคงไม่ต้องพูดมากแล้วนะครับทุกคนรู้จักทุกคนเคยกินทุกคนเคยเห็นแล้วนะผมว่าไม่มีปัญหาครับตัวนี้เราข้ามไปครับเรามาดูที่ตัวโค้กตัวนี้ดีกว่าครับนี่ครับก็คือด้านหลังนี่เหมือนกันเลยครับ1ล้านสโกวิลเช่นกันครับปกติแล้วอ่ะถ้าเกิดเราเผ็ดใช่ไหมนอกจากนมเราสามารถกินน้ำอัดลมได้ช่วยเรื่องความเผ็ดไม่มากเท่านมแต่ก็พอได้นะครับแต่เจ้ากระป๋องนี้สิครับมันจะมาเพิ่มความเผ็ดให้เราอย่างนั้นหรอครับจากกินมาม่าเผ็ดอยู่แล้วโดนโค้กเผ็ดเข้าไปเพิ่มความเผ็ดเข้าไปสรุปโอ้โหผมว่าคลิปเนี้ยต้องมีการนองเลือดเกิดขึ้นแน่เลยครับหยอกหยอกหยอกอาจจะไม่ใช่ขนาดนั้นนะครับตรงนี้ดูยี่ห้อก่อนนะครับคือมาม่าเผ็ดอ่ะจริงๆแล้วมันมีหลายยี่ห้อนะอันนี้เป็นยี่ห้อของเกาหลีไหมผมไม่แน่ใจการออกเสียงนะ daebak เดบุกเดบุกอะไรไม่รู้นะมันเป็นตัวนี้นะครับซึ่งเจ้าโค้กเนี่ยน่าจะเป็นน้ำอัดลมยี่ห้อเชียร์คงเป็นยี่ห้อของมาเลแหละมั้งคิดว่านะก็เป็นเชียร์ X กับเดบุก daebak เดบิกโอ้ยอ่านยากจริงๆเลยออกมาเป็น Ghost Pepper Cola ครับน่าสนใจมากๆครับตัวนี้เดี๋ยวค่อยลองกินพร้อมกันเลยดีกว่านะครับจะได้รู้ว่าเป็นยังไงครับอันดับแรกเดี๋ยวผมต้มมาม่าตัวนี้ก่อนนะครับก็เหมือนก็อย่างที่รู้นะครับมาม่าเผ็ดตัวนี้เป็นมาม่าแบบแห้งนะครับอย่าทำพลาดเทน้ำร้อนใส่แล้วกินเลยนะไม่เผ็ดนะเราต้องต้มเส้นให้สุกแล้วก็เทน้ำออกครับแล้วค่อยใส่เครื่องปรุงลงไปจะได้เจอความเผ็ดขั้นสูงสุดนะครับขอเวลาไปปรุงให้พร้อมกินทั้งสองอย่างก่อนนะครับส่วนโค้กอันนี้ก็ใส่น้ำแข็งดีกว่าจะได้สดชื่นหรือเปล่าไม่รู้นะครับมางั้นเดี๋ยวผมขอเวลาไปปรุงทั้งสองอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะครับตรงนี้ผมแนะนำวิธีการเตรียมมาม่าเผ็ดแบบกระป๋องแบบนี้ให้ดูก่อนนะครับจริงๆผมเชื่อว่าทุกคนรู้แล้วแต่เผื่อใครยังไม่รู้จริงๆนะครับขั้นแรกนะครับให้เราแกะเปิดถึงเส้นนี้เขาบอกครับเขาเขียนภาษาอังกฤษอย่างนี้ peel to this line ครับคือให้เราเปิดออกไป แกะดีอย่าให้ขาดนะปึ๊บเปิดถึงแค่เส้นนี้พอครับแล้วก็หยิบเครื่องปรุงหยิบส้อมหยิบอะไรออกมาครับจากนั้นก็เทน้ำลงไปตัวนี้ครับเทน้ำเสร็จปึ๊บปิดไว้ครับประมาณ4นาทีครับไม่เหมือนมาม่าบ้านเรานะมาม่าบ้านเรา3นาทีแต่ตัวเนี้ยต้อง4นาทีครับ4นาทีเสร็จปุ๊บให้เราเอาส้อมครับจิ้มที่รูนี้ครับจึ๊กจึ๊กจึ๊กแล้วเทน้ำออกครับแป๊บจะได้เป็นมาม่าแห้งครับอาจจะเหลือไว้นิดนึงก็ได้เผื่อคนชอบกินน้ำหน่อยๆนะจากนั้นค่อยเทเครื่องปรุงใส่ครับวิธีการทำมันเป็นแบบนี้นะครับจะได้รสชาติมาม่าที่ถูกต้องสมบูรณ์แบบตามที่เขาคิดค้นมาให้เรานะครับมาอุ้ยเกิน4นาทีไปด้วยครับผมใส่น้ำร้อนไว้แล้ว4นาทีเป๊ะๆเลยนะครับผมเป็นคนที่ perfect ครับต้องทำอะไรเป๊ะๆครับ <laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอแค่ต้มมาม่าก็เจาะรูนิดนึงครับเทน้ำออกครับนี่ เพราะเราต้องการแต่ตัวเส้นครับไม่ต้องการน้ำครับโอเคเรียบร้อย หอมกลิ่นที่คุ้นเคยครับ <laughs> จากนั้นก็ใส่ผงเผ็ดลงไปครับแต่เดี๋ยวมือเลอะเดี๋ยวมือเลอะนี่เอานี่ก่อนนะครับน้ำโค้กเผ็ดของเราผมใส่น้ำแข็งด้วยกลัวมันไม่อร่อยนะครับฟังเสียงซิว่าแกะแล้วจะฟู่หรือเปล่าครับ โอ้ ก็เป็นน้ำอัดลมนะมันก็แบบฟู่ฟ้าอยู่แล้วนะครับดมกลิ่นก่อนนะกลิ่นโค้กธรรมดาไม่มีแบบความเผ็ดนะความรู้สึก <coughs> โอ้ยเฮ้ย <coughs> เฮ้ย ไม่กลิ่น เดี๋ยว ทำไมมันถึงมีกลิ่นฉุนพริกขึ้นมาครับเฮ้ยบ้าน่ะจริงเหรอลองแตะแตะกิน มีความเผ็ดเล็กน้อยเอาละเดี๋ยวค่อยว่ากันตรงนั้นเราทำมาม่ากินพร้อมกันเลยดีกว่านะตรงนี้ครับเพื่อความปลอดภัยไม่เสี่ยงครับผมเตรียมนมมาไว้ข้างๆครับกันเหนียวครับแล้วก็ก่อนจะกินครับตอนนี้ผมท้องว่างอยู่ครับกินอะไรรองท้องสักนิดหนึ่งครับไม่งั้นจะปวดท้องได้นะครับอันนี้กินแครกเกอร์มาเลครับรองท้องก่อนครับ อ๋อตรงนี้ก็ทำไปนะครับเห็นถึงแบบสีความเข้มข้นของมันแล้วความรู้สึกตอนที่กินมาม่าเผ็ดกลับมาเลยครับไม่ได้กินนานมากนะไม่ใช่อะไรหรอกรอบนี้มันจะมาบวกพลังกับโค้กเผ็ดด้วยตายตายตายผม ต้องกินรองท้องก่อนเดี๋ยวพลาดอ่ะโอเคมาพร้อมครับพร้อมกินได้แล้วครับคือเจ้ากินมาม่าเนี่ยไม่แปลกครับมันเผ็ดเรารู้อยู่แล้วแต่ผมอยากรู้ว่าสมมติว่าผมเผ็ดมากปุ๊บกินโค้กเข้าไปต่อมันจะเกิดอะไรขึ้นครับเอามาเลยหูเน้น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 มา คือบอกกันนะครับว่าผมเหงื่อออกตั้งแต่ยังไม่ได้กินเลยพอรู้ว่าได้กินก็เอาละเจ็ดเหงื่อท่วมแล้วครับมากินสัก 2-3 คำก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยกินโค้กเข้าไปนะครับ2 คำยังไม่ค่อยมีอาการครับไปต่อครับ ทำท่าครับทำท่ามา ผมว่า โอ้กินไปจะเลยคันหัวทุกทีเหงื่อออกหัวถูเรากินเผ็ดมากโอ้ไม่ไหวแล้ว ซดน้ำดีกว่าครับลองดูนะครับว่าโค้กเผ็ดจะเป็นยังไงครับ มันเย็นสดชื่นก็จริงครับแต่มันเพิ่มความเผ็ดเข้าไปครับบ้าที่สุดเอ้ากินไหนก็กินแล้ว ที่ผมทำอะไรครับเนี่ย เดี๋ยวโชว์มัสก่อนต้องกินให้หมด หัวน้ำตาไหลหมดเลยโอเคครับหมดเกลี้ยงเรียบร้อยครับตอนนี้นะครับความทรมานกำลังจะมาครับ ขณะที่เรากินอยู่อ่ะจะไม่รู้หรอกครับเพราะว่าเผ็ดปุ๊บเราจะกินเพิ่มกินเพิ่มกินเพิ่มตอนนี้นะครับหลังจากหมดแล้วมันขึ้นหูแล้วครับ หรือเหมือนการกินโค้กเนี้ยผมไม่รู้ว่ามันช่วยหรือยิ่งซ้ำนะครับคือจังหวะแรกที่กินอย่างไงครับ จังหวะน้ำเข้าไปมันเย็นครับแต่สักพักหนึ่ง ความเผ็ดวูบขึ้นมาใหม่ครับบวกเพิ่มครับ หมดครับเรียบร้อยเกลี้ยง นี่ทั้งสองนะครับ ตอนนี้นะครับความเผ็ดมันจะพรั่งพรูขึ้นมาเรื่อยๆครับพรั่งพรูขึ้นมา ไม่ไหวแล้วไอ้ ดีนะที่มีดับเพลิงไว้ก่อนตอนนี้ไม่ได้เผ็ดแค่ในปากครับเผ็ดไปถึงคอและรอบๆปากด้านนอกด้วยครับ มันทวีคูณกันเลยครับโอ้ยหมดแล้วนม ยังเผ็ดไม่หายเลยและนี่ครับคือสภาพหน้าตาของคนที่เพิ่งกินมาม่าเผ็ดพร้อมกับโค้กเผ็ดแบบหมดเกลี้ยงไม่เหลือครับจะออกมาหน้าตาประมาณนี้ครับ สังเกตที่ลานกว้างบริเวณหน้าผากผมสิครับ โอ้โหเหงื่อไหลไคลย้อย ปากแดงแป๊ดนี่ครับถ้าเมื่อถือไปกินพอกินเสร็จก็จะหน้าตาประมาณนี้ครับแทบอยากจะเผ็ดจนพ่นไฟเลยครับ
6.5 hours later.
อ่ะโอเคพอดับเพลิงอะไรได้ที่หน่อยแล้วนะครับก็ตรงเนี้ยเรื่องความเผ็ดแน่นอนครับรู้กันอยู่แล้วว่ามันเผ็ดมากแต่ผมกินแบบนี้บ่อยครับจากมาม่าเผ็ดแบบนี้ที่คลิปแรกสุดกิน2ล้านสโควิลเอาเครื่องปรุง2ซองใส่จำได้ไหมหรือว่าจะเป็นพวกไก่เผ็ด KFC หรืออะไรเนี่ยผมกินมาเยอะเลยรู้สึกแบบค่อนข้างจะต้านทานได้ทนได้หน่อยครับแต่ความรู้สึกของการกิน2อย่างอันนี้รวมกันเนี่ยมันให้ความรู้สึกใหม่ครับคือเรากินเผ็ดใช่ไหมครับเมื่ออย่างกับผมเนี่ยประมาณคำที่5ครับจะเริ่มมาเริ่มเผ็ดแล้วถ้าเป็นปกติเราก็จะกินน้ำเปล่าดับเพลิงใช่ไหมครับแต่อันนี้กินเป็นโค้กแทนครับวินาทีแรกที่กินครับมันเย็นและซ่าสดชื่นครับหายเผ็ดไปแวบหนึ่งครับแต่หลังจากหายเสร็จปุ๊บมันมีความเผ็ดในตัวน้ำนี้ด้วยครับมันบวกกันกลับเข้าไปทำให้แบบพุ่งขึ้นไปแทนครับเอาไงนะสมมติความเผ็ดเป็นอย่างนี้นะครับแล้วถึงประมาณนี้นะเรากินน้ำอัดลมปุ๊บมันลงมาครับลงมาเสร็จแต่มันพุ่งกลับแรงกว่าเดิมครับเป็นอย่างนี้ครับเป็นอย่างนี้เรื่อยๆจนกินหมดเลยครับแล้วก็เหมือนเดิมครับคือตอนสุดท้ายหลังจากกินหมดทั้งหมดแล้วครับความเผ็ดมันจะค่อยพลั่งพลูพลั่งพลูขึ้นมาครับต้องวิ่งหาดับเพลิงกินครับไม่ว่าจะเป็นขนมนมหรือน้ำเปล่าครับถ้าไม่กินไม่ไหวครับมันแบบน้ำหูน้ำตาน้ำมูกไหลหมดเลยจริงๆนะมันแบบอ๋อมันเผ็ดจริงๆมันขึ้นหมดเลยครับเหมือนแบบธาตุไฟในร่างกายแตกซ่านประมาณนี้นะครับแต่นั่นนะครับผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับกับการทดลองกินมาม่าและโค้กรสเผ็ดคู่กันนะครับก็อันนี้มันเป็นของที่เผ็ดมากมากเกินระดับที่มันควรจะกินนะมันเหมือนสำหรับคนที่อยากลองมากกว่าครับอยากลองให้รู้ครับถ้ากินเป็นประจำผมว่าไม่แนะนำนะครับผมว่ามันเป็นความเผ็ดที่มากเกินไปนะอาจจะส่งผลเสียต่อกระเพาะเราได้นะครับไม่ควรนะครับนานๆกินทีได้หรือว่ากินเนี่ยลองให้รู้ให้สนุกเป็นพอนะครับแล้วก็อย่าเอาไปแกล้งกันด้วยนะครับถ้าเกิดเพื่อนเราไม่เคยกินเผ็ดเลยเจออันนี้เข้าไปผมว่าอาการหนักเผลอๆเข้าโรงพยาบาลได้นะครับอย่าเอาไปแกล้งเพื่อนที่กินเผ็ดไม่เป็นนะครับนอกจากเพื่อนที่กินส้มตำพริก10 เม็ดอยู่แล้วอย่างนั้นจัดไปเลยครับจัดหนักเลยได้ ส่วนเจ้าตัวมาม่าและโค้กวันนี้ก็ได้ความรู้สึกที่แปลกใหม่ดีนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าในเซเว่นมีขายหรือเปล่าแถวบ้านเพื่อนมีหรือเปล่าลองไปดูกันได้นะครับแต่ผมเจอที่ตลาดครับผมซื้อมาในราคา90 บาทนะถ้าในเซเว่นหรือในร้านค้าออนไลน์น่าจะถูกกว่านี้นะผมคิดว่าน่าจะนะครับยังไงเดี๋ยวผมลองหาลิงก์สินค้าของเจ้าตัวนี้ทิ้งไว้เพื่อนๆใต้วิดีโอแล้วกันนะครับเผื่อเพื่อนๆแบบไม่รู้ซื้อที่ไหนจะสั่งซื้อเอาก็กดที่ลิงก์ในเบอร์ผมได้เลยครับแต่ตอนนี้ผมลิ้นพันไปหมดแล้วพูดอะไรไม่รู้เรื่องอะไรครับเนี่ยถ้าใครอยากจะรู้มันเป็นยังไงอยากลองของจัดไปเลยครับมาม่าและโค้กเผ็ด Ghost Pepper ตัวนี้นะครับหรือว่าเพื่อนเคยกินแล้วหรือยังไงคอมเมนต์บอกเลยครับหรือยังไม่เคยกินไปหามาลองกินดูครับแล้วมาคอมเมนต์บอกคอมเมนต์คุยกับผมหน่อยครับผมอยากรู้ว่าเพื่อนๆกินแล้วรู้สึกยังไงครับของผมตอนนี้รู้สึกอย่างเดียวว่าอยากกินน้ำ ประมาณนี้แล้วกันนะครับวิดีโอนี้นะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งข้างๆด้วยนะครับถ้าผมเจออะไรเจ๋งๆเฟี้ยวๆแบบนี้จะเอามารีวิวจะเอามาทดลองจะเอามาลองกินแบบนี้ให้เพื่อนๆดูอย่างแน่นอนนะครับเจอกันวิดีโอหน้าครับทำไมบ่อยทำท่าต้องไปรักษากระเพาะนะครับเนี่ยโอ้โหรู้สึกทำท่าเริ่มปวดท้องแล้วไปแล้วครับสวัสดีครับ โอ้ยปวดท้อง ไม่น่ากินเลย